ไหน
สามสามสาม
ไหน
นี่นี่นี่สามสาม
โอ้โหยโอ
นี่เอาพี่ชายพี่ชายสามสามเลย
้ย เอา เอายก
ยก
ยกยก
ยกยก
ยก ปาบ ยกก่อนยกก่อนตั้งท่าดีๆตั้งท่าดีๆตั้งท่าดีเก๊กหล่อเก๊กหล่อ
ขอข้าวหน่อยครับ
เก๊กหล่อนี่แจ๋ว
บอกแล้วแม่จะรีบตกไม่ใช่เราจะรีบทำกันเลย
ไม่เดี๋ยว
มันต้องเล่นที่หลัง
กำลังไล่กองมาเลย
ใช่ กองมัน
เออ
สามเลย
เออ
โอ้ย
ไม่เป็นไรเรือเราวิ่งได้พอหลุดหมายเราก็วิ่งเข้าใหม่ได้แหม กลัวอะไร
ตัวเอาครีมให้พี่หน่อยดิ
หลวงเลย นี่ไง
ทีมข้างหลัง
เอาละโอ้
อ่าบิดตัวไม่ได้อีกเอา
เก็บ
สวนมาเลย
เอาช่วยตัวเหลือตัวเองเอา
เก็บต้องมาอยู่ เก็บต้องมาอยู่อีก
เออ อะไรของเขาก็ไม่รู้ บรรยากาศ
สามเลย
ปลาเหลืองสามตัว
แน่นอนเลย
น้ำมันแรงให้เฉยป๋าน้ำเบามันก็โออยู่หรอก
ได้ได้
น้ำมันแรงเราต้องอาศัยอย่างเงี้ยวิ่งสวนวิ่งสวนเอา ตอดเอาอย่างนี้แหละ ทิ้งสมองมันก็ไม่กินสายปิวขึ้นหน้าน้ำนู่น ต้องลอยเอาอย่างนี้แหละ ได้แค่ไหนก็ช่างมัน โอ้ยปวดขาจังเล็งอยู่นั่นล่ะ
ตรง
เลยปลาหมด
เลยไปแล้ว
เขาเขาเขาถือว่าเขาได้สามตัวป๋า
ใช่ แต่ลงที่เดียวได้สาม
<laughs> อ่า
ตอนนั้นได้ไง
เก๋ๆได้อ่ะ เออ
ยุคนั้นได้สองเขาเล่นสามเลยทีเดียวคู่เลยสี่สาม
อืม สวย
โอ้ ได้สวยด้วย
ๆแย่ไปอีกลูกการแย่ไปอีก ตรงไปเลยแย่ไปมันหลุดมา
มาแล้ว
เพราะว่าเขา กำลังเซยอยู่ มันลอยมาเร็ว
เอาเร็ว
โอ้มันเรือมันลอยมาเร็ว
หายไปเลย
หายหรอก เสียบสักหน่อย อะไรเดี๋ยวเข้าหมายใหม่ อืม อ่า ก็ ครับส่วนปลาก็จะประมาณนี้
สาม แน่นอน ไม่ธรรมดาว่ะ โอ้ ปากกำลังลอยเลย ทีเดียวขาดเลยลอย
กี่ตัวกี่ตัว ปลาไม่โดนเหรอ เหลืองไม่เหลือง
เดี๋ยว
เหลืองไม่เหลืองเหลือง
ตรงไหน
อ่ะแล้วเบ็ดตาหนึ่งไปไหนนั่นน่ะ
ฮะ
เบ็ดอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ย
เอามัดเบ็ดยังไงไปแล้ว
อันนี้ผมไม่ได้มัดนะนี่สายมัดนะเนี่ย
เหรอ อ่าถือว่าผมไม่ได้พูดแล้วกัน
ปลากังคกปลากังคก
เนี่ยมันมันขาดเลยเนี่ย
โอ้โหกิน
<laughs> เฮ้ยเป็ดเป็นหลุดได้ไงวะ
ขาดเลย
เขาเป็นขาดเหรอ
ขาด ขาด
ไอ้สากินวะวะ
เนี่ยขาดเลย
ขาดเหรอ
ได้ครับ
อ้าว ขาดเลยไม่ใช่ธรรมดามัดเบ็ดไม่หลุด ขอขอผมตัวหนึ่งกล้องไหน กล้องนี้เอา อ่ะมาได้อยู่มั้งเอา ตัวหนึ่ง โอ้ยมันกัดขาด ป๋าเป็นยังไง เดี๋ยวก็เป็น
ขอเหยื่อหน่อยครับเหยื่อหมด
ฮะ
เอาขึ้นมานี่ตัวสิบโล หลุดแล้วมั้งน่ะอยู่วะ
อืมนี่เนี่ยสิบตัวนะเนี่ยสิบตัวนะตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้สาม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 
เบาๆรอพวกมันด้วยดิ เรียบร้อย
สามสาม
หลุดแล้วงานแรงเหลือเกินเหนียวเอา
สามสาม
เอา หลุดแล้วนะโอ้ฟาดแรงเหลือเกินน่ะ
โอ้ย โอ้ย
เรียบร้อย
หลุดแล้ว
หลุดเลยโอ้โหหลุดโค้งเลยว่ะ
อืม
โอ
อืมอ้ยู่ใสสวยใสสวย
ย สวยจังว่ะ เด็กก๊อกปลาปลาก๊อก
อืม
เด็กก๊อกมือ
อืม สวยสวยครับ
เลยว่ะ
กระเหลืองตัวสวยๆประจานประจาน
สวยอ่ะ สวยจริงอ่ะสวยสวย
นี่สวยอ่ะชมชมตรงนี้ได้นะป๋านะ
อ่าสวย สวยสวย
อ่าไปไปชมอยู่ต่อหน้า ย้ายที่บ้านไม่ได้นะ ว่าไล่ไปอยู่กับปลาเลยนะ <laughs> อยู่อยู่อยู่ อยู่ อยู่แล้วเนี่ย เห็นปะ เหลืองอ่ะ เหลืองมั่ง เออเหลืองเหลืองมาแล้วน่ะ เอาข้างหน้าโดนเอา เอา
หายแล้วก็
<laughs> เงินแรงเดี๋ยวเบ็ดขาดอีกอ่ะ อืม ไม่เหลืองเหลืองเว้ยมาวาบวาบวาบนู่น สวย มันไม่เหมือนช่วงช่วงฤดูหนาวที่เรามาตกอ่ะ นะ ยกทีทีละพวงเป็นพวงเนาะ ตามฤดูกาลมัน แต่ยังมีให้ได้กินอยู่ ตบเลยมันดิ้นดิ้นอ่ะตบให้ร้องอ้ออ้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเรื่องแล้วน่ะ
มือเรา
เออ
มือเราร้องอยู่
เราร้องเราร้อง นี่ต้องเอ
เออแต่เนี่ยสามเนี่ยเบาๆก่อนเนื้อมันก่อน
อนี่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 
อันที่มันหยุดหยุดก่อนเลย
เออนี่นี่นี่ต้องไม้นี่นี่แน่นอนนี่
เบาๆเบาๆไม่ต้องเรียบไม่ต้องเรียบแล้วนี่
สามตัวไหม
สามที่สามสามสาม
สามไหมสาม
สองตัว
สาม
แต่ตัวใหญ่
สาม
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วนู่น
สาม
นู่น กี่ตัววะเต็มแม็ก
เต็มแม็กกันเนี่ย
สามตัว
สามพันที่พันหมดแล้วพันหมดมาแล้วโอ้
<laughs> เอาขึ้นมาเดี๋ยวปลาหลุด
สามสาม
ยกเลยรวบเอามือรวบเลย
มือรวบเลย
เออเต็มแม็กโอ้ย
เต็มแม็กเลย หยุดอีกหยุดอีกหยุดหยุดห้าตัวแล้วเนาะ
อืม
หยุด ห้าตัวแล้วก็รู้ นั่นน่ะ อืม มันที่หายหมดแล้วนะ น้ำย้ำมุมั่วตัวหมดแล้ว
ไม่เป็นไรปลาอยู่ อ่าปลาอยู่พันกัน
สามเลยเนาะ
เมื่อเช้าเราก็พันกันอย่างนี้แหละ
คูณสามเลยเว้ย
อืมเต็มแม็ก
ไหนอ่ะแปดร้อยอ่ะ
ไซส์สวยนะ
ห้าไม่ได้
ตรงไม่อยู
ปลานะ
ถ้าคูณห้าไม่ได้ห้าเลย
่ ได้ตัวยัง
อืมไซส์
ตัวปลาวะ
โอ้นี่เลยพ่อนะ
ไซส์กำลังกินเลย
อะไร
มาเลย
เขายุดติดอยู่นะ
มา
โอ้โห อย่าบอกนะงี้กะ
กับพันก็ลูกอยู่นะเขายุดอยู่ข้างล่างเลย
อืม ไซส์สวยๆครับ
สวยจังอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
ทอดกรอบกรอบ นะครับ
นั่นอันก็ยุด
พันกันครับข้างล่างยังไม่ขึ้นมาขึ้นมายังไม่ได้อ่ะ นู่นน่ะ พันกันนะ ว่าไงครับเดี๋ยวไอ้สากมาโฉบออกหมดก่อนนะ
ครับ
รีบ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  โอ้ครับข้างบนก็รีบครับปลาขึ้นมาได้กลางน้ำเนี่ยนี่นี่นี่กี่ตัวไม่รู้น่ะ
สองสองสาม
ฮะ
สองตัว
สองสอง
เต็มแม็กแล้วมั้งน่ะสาม
สอง
สอง
โอ้สองตัว
สองสอง พันของพ่ออยู่
โอ
ฟังพ่ออีกเออ้
เออพันอยู่ของพ่ออยู่บอก
ย โอ้ยไม่งั้นมันเลยนะสี่เส้นนะของป๋ายังอยู่ไหมน่ะ เอามาแล้วสี่เส้นพันกันครับ ปลาเหลือง <laughs> เก็บทรงไม่อยู่
เห็นชัดเดียวพันกันมั่วเลยว่ะ
เออ เอาใส่เหยื่อใหม่เดี๋ยวเข้าใหม่ โอ้โหสวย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 
สาม สาม
แป๊บเดียวอย่างนี้เลยเจอ
สามนี่ฮะ
เออ
แบบนี้เลย
พอบอกแล้วสามตัวปลาแบบดูแบบโค้งอย่างนั้น
อืม อือหือ
รู้มันแบบโค้งอย่างนั้น
ลอย อ่า ลอยเดียวดูดิ แป๊บเดียวมันได้อย่างนี้สิ
ลอยได้จริงๆนะ
อืม เขียวไปเนี่ยเขียว
เก็บทรงไม่อยู่ อ่ะของพ่อ อื
เฮ้ย
ม
โดน
เอาก่อนดิค่อยๆก่อนดิ
ค่อยๆดิเดี๋ยวก็ไม่ได้สามตัวอีก
ค่อยๆก่อนดิ
เอาติดดูข้างหน้าหวดใหญ่
ติดกันละมั้งว่างั้นเนี่ย
เออ ฮะ
อะไร
มีปลาอยู่นู่นน่ะ
โอ้ออก
ปลาใคร ปลาใคร
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาข้างหน้า
เอาง่ายๆเอากัน
เออปลาข้างหน้าเอาดึงไป ข้างหน้าเอาขึ้นไปกอไป สายพีอีด้วยเดี๋ยวไปเละของเขาอีก ผมไม่ช่วยแกะนะบอกไว้ก่อน อืม
เก็บทรงไม่อยู่
เงาผมอยู่ข้างล่างเลยผมอะ
อ่า ฮะ
ตาติดอยู่ข้างล่าง
ปลาติดข้างล่างอีกเอา เออโดนแล้วไม่พันกับใครด้วยนะ เออ
เก็บทรงไม่อยู่
อืม
น่าจะ
เอาพันกันอีกแล้วโอ้ย
เฮ้ยดึงอ้อดึงเอาตัวล่างนี่
โอ้แต้มเดียวละมั้งอย่างเงี้ย
เนี่ย รุด อยู่ ขึ้นมาแล้วครับหลังจากเราเคลียร์กันเรียบร้อย แบ่งกันคนละตัว ไม่รู้ตีแรกติดกันละคนละกี่ตัวไม่รู้ เออสรุปแล้วแบ่งคนละตัวครับ อายศเอาอีกแล้วนะ
ไม่เถียงเลยอ่ะเนี่ยเรียบร้อยมากเลย
<laughs>
ไม่มีเสียงเลยเหรอ
ตัวมันเล็กหรือเปล่ามันไม่เถียงอ่ะ
นี่ไง
เออไอ้ลิงนี่เองมันไม่ยอมเถียง โดนแล้วมั่งโดนแล้วมั่งอ่ะเอ้ยมาสอง อืมนั่นดอ
โอ้ยนี่
เอาป๋าโยกดิป๋า
นี่นกกระลิงแน่นอน
เอ้ยป๋าโดนแล้วมาถึงแล้วยัง ถึงแล้วเหลืองเนี่ยมาถึงแล้วอ่ะ
ลอกโดนเนี่ย
ไอ้แย่มาทำไมนี่หำผม
ร้อนพอดีเลย
ไอ้แย่ตูดคันมาทำไม
ร้อนจริงๆอ่ะ
ฮะ
เย็น
อืม
น้ำแรงด้วย
บรรยากาศ ตกปลาเหลืองสนุกสนุกครับ
น้ำแรงเลย
เออนี่ไง ป๋านี่เศรษฐกิจพอเพียงนะนับหนึ่งนะเบ็ดสองตานับหนึ่งนับหนึ่งนะ นะครับอืมมันไหลมาน่ะมันมาละมันก็โอเคแล้ว ไซส์กำลังกินเลยฟ้าก็ร้องโอ้
ขึ้นคนละตัวเองนะก็ขึ้นคนละสาม
รีบโยนนี่เลยเลยกดดันแล้วอ่ะ อ่า
เรา
บรรยากาศนะครับ แข่งกันตกปลาไง
นั่นน่ะนะตายเนี่ย
กลัวไม่เข้าแนวกลัวหลุดแนว
ตัวรุน
ไอ้โดนแล้ว
นี่
หมาโยนไปเข้าปากเลยมั้งน่ะ
กลับปากเลยเมื่อกี้น่ะ
เออ
โอ้ย
ไม่รอเลยอ่ะ ป๋าไล่ให้ทันนะป๋านะลูกๆเอาหมดนะ อ่า
เอา
ยกยกยก มาแล้ว
เราไล่ทันเรามาเตือตัว
มาแล้วเขาไล่ทีละคนละคนละคนวันแล้วนะ
มาแล้วครับ
ปล่อยไปไง
ที่ปล่อยปลายแล้ว
รู้ไปเนี่ย <laughs> ประจำเลย ก็เมื่อเช้าเขาก็ไม่ค่อยได้อืม มายัง เหลืองเหลืองนั่นน่ะ นับหนึ่งนับหนึ่งโอ้แถ ใสสวย อืม เรื่อยๆ อืม
ก็ปล่อยนั่นเลยรีบรีบปล่อยด้วยเนี่ยปลาเบ็ดเนี่ยดูเหรอ
อืม อืม ระวังโทรศัพท์ตกน้ำหมุนติ้วมาเลยอ่ะควงสว่านมาเลย เอา
โอ้โห
เอา
ทันถึงดินเลยว่ะมันถึงนั่นเลยว่ะกินแล้ว
เอา ระวังโทรศัพท์ตกน้ำด้วย
พอเราปลาก่อน
อืมเอาปลาก่อน
เดี๋ยวไปคุยกันทีหลังตอนที่โทรศัพท์
โทรไปตกไปมันจะตกน้ำเลยป๋า
โทรศัพท์
เหลืองไหมป๋า
เก็บทรงไม่อยู่
เหลืองครับ
แบบได้
แจ๋วแจ๋ว
ได้เตรียมตัวก็ได้
ดิ่งดิ่งดิ่งแป๊บเดียวครับครึ่งตะกร้าแล้ว ครับก็เป็นเพียงบรรยากาศหากับข้าวนะครับตกปลาเหลืองไซส์สวยๆ
ดูก่อนนะ
สุดยอด นะครับเหยื่อที่เรานำมาใช้นะครับเป็นลูกปลา
ดูมันวิ่งขึ้นใหม่ๆเลย เอ้ย ดูจริงแล้วจริงแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวงัดปากฉีกอีก อืม รีบเหลือเกิน เหลืองไม่เหลือง ทรายไว้ทรายไว้แดงใหญ่ไว้
แดงดิแดงตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตำน้ำพริก ปลาดอง แป๊บเดียวครึ่งตะกร้า ดูครับ ปลาเหลืองของเรา อืมอืมอืม รู้เรื่องครับ สุดยอด ครับสนุกสนานกันนะปลากับข้าวนะครับ กดติดตามเลยนะครับ ปลากับข้าวของเราปลาเหลือง สนุกสนุกอืม เจอกัน ต่อไปเรื่อยๆนะครับ นักรบเรา ไม่กลัวแดดไม่กลัวฝน กลัวแต่เมียครับ <laughs> แล้วเดี๋ยวนี้ไปเคลียร์ได้นะ อ่า <laughs>